ยาจามะ ทุติยัมปิมะยะคณทายะ ติสรเนนะสะยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
เตชยมังคารานิโอทิตาภาธรรมติหาตสุตารุนันตังทาวันยิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิพุทธาเท
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.
Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato asa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
แล้วก็พนมมือไว้นะครับ เนื่องจากไทยธรรมเราได้จัดเตรียมมาเยอะพอสมควรแล้วก็
สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ศาสดาของเราไปประพฤติปฏิบัติ ถือว่าเป็นเครื่องทำให้จิตใจงดงาม วันนี้เรามาทำบุญ บุญเป็นเครื่องระลึก เป็นเครื่องระลึก เมื่อเราระลึกถึงเวลาใดยามใดก็จะทำให้เรามีความสุข แต่ทุกวันนี้ไม่ทราบว่าเรามีปัญหาเราระลึกถึงบุญเราหรือเปล่า เราไม่ทราบ แต่ว่าบุญนี้ตามนักปราชญ์ท่านบอกว่าเป็นเครื่องระลึก ระลึกนึกถึงเวลาที่เรามีปัญหา เวลาที่เราอะไร เราก็ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ศาสนาของเราเนี่ย บุญของเรานี่ก็คือหนึ่ง บุญสามทาง พุทธศาสนาของเราก็เหมือนกัน ทุกวันนี้เราจะไปเน้นที่ทางด้านบุคคลเป็นส่วนมาก เราไม่ค่อยได้เน้นตามประโยชน์ ฉะนั้นถ้าเรามั่นในหลักคำสั่งสอน เพียงคนพลาด คนพลาดแต่เราก็ไม่พลาด เหมือนกับถนนนั่นแหละ
Ghare aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena.